อืมได้นี่คือของใหม่เฟืองจะไม่รูดทุกตัวจะดีหมด อันนี้ของเก่านี่เฟืองรูดเดี๋ยวดูกัน รูดเป็นบางช่วงบางช่วงก็รูด ช่วงแหว่งนี่แหว่งแหว่ง มันจะเห็นชัดด้านนี้ อืมนะแหว่งแหว่ง นะนี่ก็เหมือนกันอันนี้เสียแล้วนี่ มันจะไม่เด้งไม่เด้งกลับ มันจะไม่เด้งกลับคา เวลาทำงานปุ๊บมันจะหมุนเนี้ยแล้วไม่เด้งกลับมันก็ให้เฟืองตัวนี้มาสีกับตัวเนี้ยประจำ นี่ อ่าไอ้ของใหม่นี่มันจะเด้งกลับเวลาสตาร์ทเสร็จปุ๊บมันก็จะเก็บ สตาร์ทเสร็จปุ๊บก็จะเก็บ มันก็จะไม่ไปสีกับเฟืองตัวนั้นตลอดเวลามันก็จะเก็บ มันก็จะเก็บ นะ อ่าแล้วประกอบแล้วคันนี้ เนี่ยอุปกรณ์ที่จะต้องเสีย อืมนะสายพาน เสียอย่างเดียวไม่สามารถใช้จระบีหรือน้ำมันหล่อลื่นไปหยอดในสิ่งที่มัน ควรจะหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ฉะนั้นสายพานมันก็จะลื่นไปด้วยไงในข้อเสียของมันมันจะต้องแห้งปราศจากน้ำมัน บางสิ่งบางอย่างต้องการหล่อลื่นแล้วไม่ได้การหล่อลื่นก็จะสึกหรอไว นั่นเอง